หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร ตอนถล่มค่ายฟูหยาง ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่ สี่สิบสาม ตอนจบ เสียงกับระเบิดดังขึ้นทางด้านใต้ที่ชาร์เตอร์ ยี่สิบสาม อยู่ แสดงว่าพวกทหารในค่ายถือโอกาสที่แก๊สกำลังหนาแน่นนั้นเป็นฉากสำหรับการแหวกวงล้อม แต่มันต้องมารับกรรมจากกับระเบิดที่พวกมันวางไว้เอง นับว่าถึงคราวที่มันต้องชดใช้กรรม หอกของมันกำลังทิ่มแทงมันเอง สาธุ พ่อมึงกำลังจะออกไปแล้วไอ้ควาย มัวทำอะไรอยู่วะไอ้ชาร์เตอร์ ยี่สิบสาม หาทางสกัดมันไว้ไอ้ควาย ผบ.ชุดที่รับผิดชอบจุดนั้นที่มีรหัสชาร์เตอร์ ยี่สิบสาม ไม่ได้รับฟังวิทยุหรอกเพราะมัวเล็งหาไอ้พวกที่กำลังจะแหวกวงล้อมอยู่ ถึงไม่บอกมาชาร์เตอร์ ยี่สิบสาม ก็จัดการอยู่แล้ว ทหารเวียดนามเหนือไม่น้อยกว่า ห้า คนที่ไปไม่ถึงแนวกับระเบิด ที่รอดไปได้ก็ต้องไปตายที่ดงกับระเบิดของมัน รวมแล้วไม่มีใครคนไหนรอดฝ่าไปได้เลยแม้แต่คนเดียว อีกครั้งที่เสียงกับระเบิดทำงาน ร่างของทหารเวียดนามเหนือที่เคยเดชศักดากับเหล่าเชลยต้องมาดาวดิ้นร่างแหลกเหลว ความหนาแน่นของดงกับระเบิดที่มันบรรจงสร้างวางดักไว้นั้น มันไม่มีทางรอดผ่านไปได้ เชลยทั้ง สิบหก คนที่อยู่ตามจุดต่างๆ มองภาพเหล่านั้นด้วยความสะใจ หลายคนกระเฮี้ยนกระหือรืออยากสังหารมันด้วยมือตัวเองบ้าง เอ็ม สิบหก แบบธรรมดาที่ได้รับแจกนั้น มันไม่เหมาะ เพราะเสียงมันจะทำให้เปิดเผยที่ตั้งโดยไม่จำเป็น ชุดปฏิบัติการจึงต้องห้ามยิงไว้ เชลยนั้นก็ดีใจหายที่สามารถระงับอารมณ์และเชื่อฟังเป็นอย่างดี เป้าหมายที่น่าสงสัยไม่ว่าจะเป็นแหล่งที่กำบังที่หลบซ่อนจากที่คุ้นเคยมานาน เชลยศึกชี้บอก อาคารที่เป็นบก.อาคารที่พักของพวกผู้คุม ไม่มีเหลือแม้แต่หลังเดียว ทุกหลังล้วนตกเป็นเหยื่อจรวด เอ็ม เจ็ดสิบสอง ทั้งสิ้น ยกเว้นอาคารที่เป็นห้องควบคุมเชลยเท่านั้นที่ได้รับการยกเว้น นอกจากนั้นต้องได้รับการดูแลอย่างดีอีกด้วย ทหารเวียดนามเหนือคนใดที่เข้าไปใกล้ต้องถูกเก็บก่อนทันที นอสตาจากฮันนี่เปลี่ยน เสียงวิทยุจากพันเอกนอร์แมนดังลงมา เฮ้ฮันนี่ คุณยังอยู่อีกเหรอ ทำไมล่ะนอสตา คุณถึงคิดว่าผมไม่อยู่ ก็คุณไม่ต้องทำอะไรนี่น่ะ คุณจะมาอยู่ทำไม เชียส นอสตา ผมไม่ใช่คนที่ชอบทิ้งเพื่อนร่วมงานหรอกนะ ครับ นี่คือส่วนดีของคุณล่ะฮันนี่ โอเคนอสตา ตอนนี้สถานการณ์เป็นไงบ้าง จวนแล้วฮันนี่ เหลือ วี ซี ไม่กี่คนหรอกนะ ฝ่ายเรากำลังลุกหนักอยู่กับที่ อะไรของคุณวะ ลุกหนักอยู่กับที่ โถฮันนี่ ก็ฝ่ายเราปักหลักอยู่กับที่แล้วก็สังหารศัตรูในค่ายอะสิ โอเคไอซี คุณนี่ยอดจริงๆ ทำอย่างนั้นก็ได้ ไม่ใช่ผมหรอกฮันนี่ กองทัพสหรัฐต่างหากล่ะ อาวุธคุณนี่มันยอดจริงๆนะ ถ้าไม่ได้อาวุธของคุณมันก็ไม่แน่เหมือนกันว่าสามวันจะตีค่ายมันแตกหรือเปล่า แล้ววันนี้คิดว่าอีกนานไหมที่จะเรียบร้อยอ่ะคิดว่าไม่น่าเกินสองชั่วโมงคงเรียบร้อยโรงเรียนแกวโอเคแล้วเชลยในค่ายเป็นไงบ้างไอ้พวกนี้แย่จังเลยเขายิงกันจะเป็นจะตายมันเล่นนอนหลับลูกเดียวไม่ออกมาช่วยกันเลยนะก็แสดงว่าพวกเขาปลอดภัยดีทุกคนก็ใช่อะสิมันมุดหัวอยู่แต่ในรูอะโอเคขอบคุณมากนะนอสตายังไงก็แล้วแต่นะผมยอมรับขอบคุณคุณจริงๆฝีมือคุณเจ๋งมาก เสียงวิทยุจากพันเอกนอร์แมนเงียบไปเครื่องบินที่จะต้องมารับกลับได้รับคำสั่งให้พร้อมในอีกสองชั่วโมงต่อมาร้อยเอกสิงห์กองเมื่อเห็นว่าเสียงปืนจากทางด้านไหนทำท่าจะหมดไป ชาร์เตอร์ทุกชุดรายงานเหตุการณ์เปลี่ยน จากชาร์เตอร์สิบเอ็ดไม่มีความเคลื่อนไหวในค่ายอีกเลยเปลี่ยนจากชาร์เตอร์สิบสองยังมีสองสามคนมันอยู่ในที่กำบังกำลังจ้องมันอยู่เปลี่ยนจากชาร์เตอร์สิบสามเรียบร้อยไม่พบความเคลื่อนไหวศัตรูเปลี่ยนจากชาร์เตอร์สิบสี่เรียบร้อยไม่พบการเคลื่อนไหวศัตรูเปลี่ยน เป็นอันว่าที่ล้อมค่ายนี้แปดชุดกับที่ล้อมบ้านฟูหยางอีกสี่ชุดรวมเป็นสิบสองชุดทุกชุดรายงานผลการปฏิบัติการครั้งสุดท้ายเข้ามาเรียบร้อยไม่มีความเคลื่อนไหวของฝ่ายเวียดนามเหนือในค่ายหรือในหมู่บ้านนั้นอีก โอเคทราบชาร์เตอร์สิบสองเอาแก๊สน้ำตากับ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ให้มันแดกหน่อยสิวะร้อยเอกสิงห์กองสั่งดังลั่นชนิดไม่ต้องกลัวใครจะได้ยินด้วย ไม่ใช่เพียงกระบอกหรือสองกระบอกที่ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ใน เอ็ม สองศูนย์สาม ระดมยิงออกไปดูเหมือนจำนวนที่ยิงออกไปนั้นนับสิบกระบอกได้กระสุนตกครอบคลุมพื้นที่เป็นบริเวณกว้างที่กำบังตรงที่คาดว่าไอ้พวกในค่ายอีกสองสามคนใช้เป็นที่กำบังนั้นแหลกกระจุยแม้กระทั่งมดก็ยังคงหลบอาศัยหลบซ่อนไม่ได้ ทหารเวียดนามเหนืออีกคนที่ต้องกระเซาะกระเซิงออกจากที่ซ่อนเมื่อเจอกับแก๊สน้ำตาจ่าดาวเงินที่นอนดูมานานเกิดมันมือขึ้นกดเข้าที่ร่างของเหยื่อรายนั้นอย่างแม่นยำจ่าดาวเหนือเลยหันมายกนิ้วโป้งให้ ชาร์เตอร์สิบสองเรียบร้อยเปลี่ยนร้อยเอกสิงห์กองหันมาทางชุดที่อยู่ร่วมด้วยแล้วสั่งการ ไอ้เหี้ยไอ้พวกเคลียร์พื้นที่เมื่อไหร่มึงจะไปกันสักทีก็ไปสิครับผู้กองชุดดาวเงินสิบสองคนชุดดาวทองสิบสองคนกับชุดพิเศษในหน่วยกำลังของร้อยเอกสิงห์กองอีกสิบคนรวมทั้งหมดสามสิบสี่คนเคลื่อนที่ไปข้างหน้าทันทีควันจากแก๊สน้ำตาจางลงมากแล้วจนไม่มีผลต่อร่างกายอีกทั้งสามสิบสี่คนใช้กล้องเล็งที่ปืนส่องตรวจพื้นที่ขณะที่ลุกเข้าไปในลักษณะแถวหน้ากระดานคอยย่างเท้าก้าวเข้าไปอย่างระมัดระวังหน้าใครหน้ามันตามที่ฝึกมาจึงไม่มีร่างใดที่นอนตายอยู่นั้นลอดสายตาไปจากการตรวจได้ทหารเวียดนามเหนือหลายคนที่ยังไม่ตายชุดเคลียร์ก็เลยส่งเคราะห์ความตายให้กับมันซะเลยเป็นการตัดปัญหากระทั่งทั่วพื้นที่จ่าดาวเงินล้วงไฟฉายออกมาฉายตรวจคนอื่นก็เลยตามแสงไฟกลาดไปทั่วทุกซอกทุกมุมด้วยคนทั้งสามชุดที่กระจายกันออกค้นหา เรียบร้อย จ่าดาวเงินรายงานออกมาทุกคนที่ได้ยินถึงกับถอนหายใจจ่าดาวเหนือนอนราบลงกับผืนล้วงเอาอาหารที่พันเอกนอร์แมนฝากมากับหน่วยกำลังออกมากินอย่างหิวโหยเพราะตั้งแต่เช้ามายังไม่มีอะไรตกถึงท้องเลย ดาวเหนือคุณไม่เข้าข้างในเหรอไม่หรอกครับผู้กองผมกลัวติดเชื้อ จ่าดาวเหนือตอบแบบไม่มองหน้าใครเชื้ออะไรพี่เฉลยคนหนึ่งถามเชื้อขี้กากขี้เกลื่อนพวกมึงสิวะ หมายถึงโรคผิวหนังที่เฉลยมันเป็นกันทุกคนและเป็นกันจนทั่วตัวตั้งแต่หัวจรดเท้าก็ว่าได้ ไม่ติดหรอกพี่พวกผมอยู่ด้วยกันยังไม่ติดกันเลยเออคงจะจริงของมึงว่ะเล่นเอาพันตรีอเมริกันทั้งสองคนต้องหัวเราะงอหาย เมเจอร์คุณรายงานฮันนี่ได้แล้วภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราจะไปถึงจุดรับกลับจ่าดาวเหนือเกิดขี้เกียจขึ้นมาเสียเฉยๆอย่างนั้นแหละในปากกำลังเคี้ยวอาหารอย่างอร็ดอร่อยผู้กองให้คนข้างนอกเข้ามาช่วยทลายห้องขังหน่อยสิครับ เสียงข้างในตะโกนออกมาไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีปัญหาอะไร ส้นตีนน่ะหน้าที่พวกมึงพวกข้างนอกมีหน้าที่ป้องกันรอบตัวเว้ยควายถ้ามึงเอาเฉลยออกมาไม่ได้กูจะเอามึงนั่นแหละเข้าไปเป็นเฉลยแทนพวกมัน พวกที่อยู่ข้างนอกก็เลยต้องขำขำที่อยู่ดีๆพวกข้างในก็หาเรื่องให้โดนด่าก็รู้อยู่แล้วผู้กองแกปากจัดยังอุตส่าห์ทำอะไรให้แกด่าจนได้ แล้วเสียงเฮฮาก็ดังลั่นไปทั่วทั้งค่ายเมื่อเฉลยตามห้องควบคุมต่างๆนั้นหลุดออกมาอิสรภาพที่เขาได้รับมันมีความหมายมากเหมือนกับการที่ตายแล้วได้เกิดใหม่ความทุกข์ทรมานใดๆในโลกนี้คงไม่ปานหลายคนหัวเราะหลายคนร้องไห้หลายคนเลื่อนลอยหรือจะอะไรก็แล้วแต่อาการเหล่านั้นล้วนเป็นอาการของคนที่ดีใจทั้งสิ้น เหล่าเฉลยได้รับคำสั่งให้ออกเดินสู่ประตูค่ายขณะเดินผ่านร่างที่ไร้วิญญาณของไอ้พวกผู้คุมนั้นก็ไม่ไหวที่จะใช้เท้าถีบที่ร่างของมันคิดว่าทำตอนที่ยังเป็นๆอยู่ไม่ได้ก็ทำมันตอนที่มันตายก็แล้วกันมันก็ทำเหมือนกัน ศพของเพื่อนเฉลยสองคนที่ตกเป็นเครื่องสังเวยอารมณ์ของให้หัวหน้าค่ายเพื่อนเฉลยไม่ละเลยที่จะเอาออกมาด้วยและแม้แต่ศพของสิบเอกบิลที่ตายเองกระทั่งทุกคนออกมาสู่ประตูค่ายเฉลยคนที่ออกมาสู่อิสรภาพก่อนรับหน้าที่นำทางทุกคนสู่พื้นที่ที่กำหนดเป็นจุดรับกลับด้วยความชำนาญเส้นทางงานท้ายสุดคือการทำลายค่ายแห่งนั้นด้วยการระเบิดและเผาชั่วพริบตาเดียวที่ดินระเบิดแบบซีโฟที่เป็นตัวนำแสงไฟพลันลุกสว่างจ้าขึ้นจับท้องฟ้าลมที่สงบกลับโหมขึ้นมาด้วยไอร้อนเฉลยหลายคนต้องหันมามองแต่เป็นการมองด้วยความโกรธแค้นชิงชังชีวิตเกือบต้องมาทิ้งเสียที่นี่คำว่าเวียดนามเหนือจะจารึกอยู่ในความทรงจำไปจนตลอดชีวิตหรือแม้แต่ชาติหน้าถ้าเกิดมาใหม่ลูกหลานจะได้รับการสืบทอดความแค้นอันนี้ความแค้นอันเกิดจากการที่ไม่ใช่คนของเวียดนามเหนือแม้ตัวเองจะต้องตายไปเชื่อเถิดว่าลูกหลานต้องแก้แค้นนี้แทนจนจบสิ้นกันกับความเลวร้ายที่ไม่สามารถจะหาสิ่งใดในโลกมาเปรียบเทียบได้ขอตราไว้ว่าเวียดนามเหนือคือชาติที่โหดเหี้ยมที่สุดในโลกมันเห็นคนไม่ใช่คน น้ำตาที่เอ่อท้นออกมาคลอเบ้ากับเสียงหัวเราะที่แปลงปลานั้นคือเสียงแห่งความเกลียดกลัวใจที่ภาวนาสาปแช่งหากความศักดิ์สิทธิ์ใดในโลกนี้มีจริงขอให้กรรมนี้จงสนองกับพวกมันด้วยเถิด ภารกิจเสร็จสิ้นโดยที่ฝ่ายเข้าชิงตัวเชลยไม่มีการสูญเสียแม้แต่คนเดียวคราวนี้นับเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของกองทัพสหรัฐอเมริกาที่ดำเนินการโดยพันเอกนอร์แมนเสนาธิการใหญ่แห่งกองกำลังสหรัฐอเมริกาประจำประเทศลาวจ่าดาวเหนืออดภูมิใจเสียไม่ได้เมื่อพันเอกนอร์แมนมารับพวกเขาด้วยตัวเองเมื่อชุดของเขาเป็นชุดสุดท้ายที่เดินทางออกจากพื้นที่ นอสตา คุณจะไปกรุงเทพหรือโตเกียวแล้วมันต่างกันยังไงล่ะครับเอ้าก็ที่กรุงเทพอะมันของปลอมแต่ที่โตเกียวมันของแท้สิเอ้าก็แล้วใครจะเอาของปลอมล่ะครับถ้ารู้ว่าของแท้อยู่ที่ไหนก็ไปเอาที่นั่นสิครับโอเคงั้นผมจะไปเอาของแท้กับพวกคุณด้วยเราไปกันทั้งสิบสี่ สิบห้าคนนี้เลยแล้วกันดีไหมดีครับเออ Colonel ครับผมถามอะไรสักนิดเถอะครับเอาสิว่ามาเลยที่ผมด่า Colonel ไปเนี่ย Colonel โกรธบ้างหรือเปล่าครับ เฮ้ยโกรธอะไรที่ไหนเล่าผมก็ด่าคุณมั่งไม่ใช่เหรอ ทำไปทำมาทั้งหมดก็เลยต้องหัวเราะงอหายนี่คือน้ำใจที่นักรบต่างสัญชาติต่างมีให้แก่กัน